สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินิษฐาบุตโตค่ะ
ดิฉันนางสาวธนัชชาวงศ์ยางประเสริฐค่ะ
ดิฉันมีความพิการด้านการเคลื่อนไหวนะคะ แขนซ้ายขาดมาประมาณ สิบแปด ปีแล้วค่ะ ค่ะ อายุปัจจุบันนะคะ สามสิบหก ปีค่ะ จัดจ้างโดยบริษัทแฟลชเอ็กเพรสนะคะ งานในส่วนงานที่รับผิดชอบนะคะ ก็จะเป็นงานคีย์ข้อมูลงานคีย์ข้อมูลในส่วนของคีย์ข้อมูลเด็กดี ฝากครรภ์ แล้วก็คัดกรอง ดาวน์ซินโดรมค่ะ แล้วก็ยังมีคีย์แลบให้กับรพสตที่ส่งแลบเข้ามาในโรงพยาบาลค่ะ ค่ะ ผลลัพธ์ที่ภาคภูมิใจนะคะ ก็คือสามารถช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ท่านอื่นๆทำงานลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็ แต่ก็ยังมีสิ่งที่อยากจะพัฒนาต่อนะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์เพื่อจะเป็นแบบ ให้มันชำนาญมากกว่านี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนภารกิจ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ของฉันนะคะ มันทำให้ดิฉันได้ลดอาหารเกี่ยวกับการกินหวานมันเค็ม แล้วก็ทำให้เราทานผักมากขึ้นค่ะ ค่ะ ในส่วนของเรื่องของการออมนะคะ เงินเดือนที่ได้รับมาก็จะแบ่งเป็น เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น แล้วก็นำไปซื้อสลากของธกสค่ะ ค่ะ ในส่วนของรายได้เสริมนะคะ ก็คือจะได้มาจากที่ร้านซ่อมที่เราเปิดไว้กับสามีนะคะ ดิฉันจะสามารถช่วยซ่อมได้เล็กๆน้อยๆ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นสามีที่เป็นคนทำค่ะ ค่ะ ในส่วนของเรื่องการช่วยเหลือสังคมนะคะ ดิฉันได้ไปบริจาคเลือดให้กับ สภากาชาดนะคะ แล้วก็ยังมาเยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง แล้วก็ซื้อวิทยุบริจาคให้กับคนตาบอดด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเป้าหมายในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็คือเรียนจบในระดับอนุปริญญาในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจดิจิทัลภายในสองปีนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าจะไกลกว่านั้นก็คืออยากจะเรียนจบในระดับปริญญาตรีค่ะ
อดีตสวคนดังนะครับเป็นเจ้าของระบบชำระเงินที่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำห้องทำงานนะคะ
ก็เป็นพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้ครับ
ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานหลักของพวกเราที่คนทุกคนจะต้องมาเริ่มต้นที่ห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นคลินิกเด็กดี
ทำเว็บพนันกับไฮโซลู กุมระบบเงินซื้อสิบร้อยล้าน ลูกสวพนันกับธนาคาร
หญิงฝากครรภ์แล้วก็ตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมค่ะ
ชุดสืบสวนกองกำกับการสามบกปอทเปิดปฏิบัติการรวบตัวไฮโซปู
มาดูอีกห้องหนึ่ง
นายโรจน์วิริยะรังสรรค์นักธุรกิจรุ่นใหม่ลูกชายอดีตสวคนดังเจ้าของระบบชำระเงินเกี่ยวเว็บพนันกับพวกที่เป็นเจ้าของเว็บพนันหกเก้าที
ค่ะห้องนี้ก็จะเป็นห้องอัลตราซาวด์ท้อง แล้วก็ตรวจท้องนะคะ แล้วก็ในห้องนี้จะมีคนทำงานก็คือจะเป็นหัวหน้าแล้วก็เจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่ง
เอชดอท คอม ได้ของกลางเป็นรถสปอร์ตหรูเงินสดในธนาคารและอื่นๆรวมกว่า สี่ร้อย ล้านบาทเปิดชุดจับกุมจากอาพนันใช้เงินหมุนเวียนในระบบยังรับได้กว่า
ห้องนี้ข้ามไปเลยค่ะ
ห้าพัน ล้านบาท ก่อนนำหลักฐานขอศาลออกหมายจับเตรียมขยายผลผู้เกี่ยวข้องรายอื่นต่อไปครับ
ห้อง ห้องนี้จะเป็นห้องทำงานรวมของ
ประเทศฝนกระหน่ำมหาสารคามทำอ่างเก็บน้ำแตกอพยพชาวบ้านนะคะเป็นพาดหัวข่าวสยามรัฐค่ะฝนถล่มมหาสารคามทำนบดินค่ายอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำพังทลายน้ำไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายตำบลพ่อเมืองมหาสารคามสั่งอพยพ
ทุกคนนะคะ ค่ะแต่ว่าข้างนอกนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เอาไว้ให้สำหรับผู้ป่วยแล้วก็ ห้องน้ำสำหรับเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวธนชาวงศ์ยังประเสริฐค่ะพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการค่ะปฏิบัติงานอยู่โรงพยาบาลวังเจ้านะคะโรงพยาบาลวังเจ้าเนี่ยเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดสามสิบเตียงค่ะตั้งอยู่เลขที่ยี่สิบสองหมู่สองตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากค่ะดูแลประชากรนะคะประมาณ สองหมื่นหกพัน คนค่ะผู้ดูแลคนพิการนะคะคือคุณทัศนีทาจิตค่ะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ ค่ะจุดเด่นของคนพิการนะคะก็คือมีความตั้งใจในงานที่ได้รับมอบหมายค่ะมีมีความกระตือรือร้นในหน้าที่รับผิดชอบคนพิการนะคะอัธยาศัยดีค่ะแล้วก็สื่อสารเก่งทำงานคล่องแคล่วค่ะสำหรับจุดที่ต้องพัฒนาต่อเนื่องก็คือพัฒนา ในด้านคอมพิวเตอร์ค่ะเนื่องจากยุคสมัยปัจจุบันนะคะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่จึงต้องมีการปรับการเรียนรู้การใช้ ไอ ที มากขึ้นค่ะ ค่ะและสำหรับการพัฒนาศักยภาพนะคะหนึ่งเลยอบรมเชิงปฏิบัติการการป้องกันและระงับอัคคีภัยเบื้องต้น สอง อบรมการป้องกันและการติดเชื้อในโรงพยาบาล สาม อบรมส่งเสริมการจัดการขยะในสถานบริการค่ะ สี่ ซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ในโรงพยาบาลและ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อของผู้พิการค่ะ ค่ะและสุดท้ายนะคะขอขอบคุณบริษัท แฟลชเอ็กซ์เพรส นะคะและมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมค่ะที่ให้โอกาสในการจ้างงานผู้พิการค่ะขอบคุณค่ะ